พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง หันกลับไปหาพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ในโอกาสนี้ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังที่ได้แจ้งเข้ามาในการที่จะรับเป็นเจ้าภาพในการจัดเลี้ยงและในการจัดการดูแลสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานเฉลิมฉลองคริสต์มาสให้กับลูกๆที่โครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับขอพระเจ้าได้ปูนบำเหน็จพระพรของพระเจ้าให้กับท่านและครัวเรือนของท่านนะครับอย่างมากมายหากว่าคุณผู้ฟังท่านอื่นท่านใดมีความประสงค์อยากจะสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานวันคริสต์มาสให้กับเด็กๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์คุณผู้ฟังก็ยังสามารถที่จะดำเนินการมีส่วนร่วมสนับสนุนได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับพระเยซูคริสต์ได้ให้ความเข้าใจกับบรรดาประชากรทั้งหลายที่มาฟังพระองค์ในการสั่งสอนนั้นให้รู้ว่าการกลับใจใหม่มาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องเร่งด่วนและมีความจำเป็นสำหรับเขาเหล่านั้นให้หันกลับมาหาพระองค์เพื่อที่จะไม่ต้องพินาศนะครับแต่ว่าพวกเขายังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งขนาดนั้นเขาคิดเห็นเพียงแค่ว่าเขาเป็นประชากรของพระเจ้าตามบรรพบุรุษของพวกเขาที่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างเคร่งครัดและพวกเขาเป็นคนที่ไม่มีความบาปหากใครต้องประสบเหตุเพศภัย ต้องเสียชีวิตต้องเกิดเหตุร้ายที่ผิดปกติขึ้นคนเหล่านั้นแสดงว่ามีบาปหนักบาปหนากว่าพวกเขาซึ่งพวกเขาบอกว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่มีความบาปน้อยกว่าหรือบริสุทธิ์กว่าคนเหล่านั้นที่ต้องเสียชีวิตในอุบัติเหตุเสียชีวิตในเหตุการณ์ร้ายต่างๆที่ไม่คาดฝันแต่พระเยซูไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยพระเยซูกลับพูดถึงเรื่องราวฝ่ายวิญญาณว่าเขาจะต้องกลับใจเสียใหม่มิเช่นนั้นเขาจะต้องพินาศเหมือนกัน เราจะมาศึกษาเรื่องนี้ด้วยกันเพื่อที่จะเป็นบทเรียนสะท้อนถึงชีวิตของเราในเรื่องของการกลับใจเสียใหม่นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ จงกลับใจใหม่ไม่เช่นนั้นจะพินาศ ขณะนั้นบางคนซึ่งอยู่ที่นั่น เล่าเรื่องชาวกาลิลีที่ปีลาตเอาเลือดและเครื่องบูชาของพวกเขามาคละเคล้าด้วยกันให้พระเยซูทรงฟัง พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องทนทุกข์อย่างนั้นหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกัน 18 คนนั้นที่ถูกหอรบสิโลอัมพังทับตาย ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ ก็จะต้องพินาศเช่นกัน อุปมาเรื่องต้นมะเดื่อที่ไม่มีผล พระองค์ตรัสอุปมาต่อไปนี้ว่า ชายคนหนึ่งปลูกต้นมะเดื่อต้นหนึ่งไว้ในสวนองุ่นของตน และเขามาหาผลที่ต้นนั้นแต่ไม่พบ เขาจึงพูดกับผู้ที่รักษาเถาองุ่นว่า นี่แน่ เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้3 ปีแล้วแต่ไม่พบ จงโค่นมันทิ้งไป จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม แต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบว่า นายเจ้าข้า ขอเก็บเอาไว้อีกปี ลองให้ข้าพเจ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยดู ถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีไป แต่ถ้าไม่ ท่านจะโค่นมันทิ้งก็ได้ จบพระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ พระเยซูได้ตรัส กับบรรดาผู้ที่มาฟังคำสอนของพระองค์นะครับว่า แต่ถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจใหม่ จะต้องพินาศเหมือนกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่พระเยซูกำลังสั่งสอนประชาชนอยู่นั้นนะครับ ได้มีบางคนได้นำข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเล่าให้พระเยซูฟังว่า ในขณะที่ชาวกาลิลีบางคนกำลังถวายเครื่องบูชาแห่งความเสียสละอยู่ที่พระวิหารนั้น เขากลับถูกฆ่าตายจากคำสั่งของปีลาตอย่างสยดสยอง และคนที่มาเล่านั้นเขาก็คิดในใจว่าการที่ชาวกาลิลีเหล่านี้ถูกฆ่าตาย ก็คงเป็นเพราะเขาได้กระทำความบาปบางสิ่งบางอย่างแน่นอน จึงต้องถูกฆ่าตายและต้องถูกกระทำอย่างน่าอเนจอนาถอย่างนั้น คุณผู้ฟังครับแต่องค์พระเยซูคริสต์ทรงตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีคนอื่นๆทั้งปวงอย่างนั้นหรือ เพราะว่าเขาได้ถูกภัยอันตรายอย่างรุนแรง และพระเยซูตอบว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจเสียใหม่ จะต้องพินาศเหมือนกัน เหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนยิวนั้นนะครับเขาจะมีความเข้าใจ ตามบริบทของพวกเขาว่าถ้าคนของเขาหรือว่าคนหนึ่งคนใดเกิดเหตุเพศภัยที่ต้องตายอย่างผิดปกติอย่างอเนจอนาถ อย่างผิดธรรมชาติแบบนี้นะครับด้วยความรุนแรงเขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าอ๋อเป็นเพราะว่าคนนั้นกลุ่มนั้นมีความผิดความบาปอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆดังนั้นจึงต้องตายอย่างอเนจอนาถจึงต้องรับผลที่เขาได้กระทำความบาปนั้นถือว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้า และนอกจากนี้นะครับผลกระทบในทางสังคมผู้คนทั้งหลายก็ยังมองว่ากลุ่มคนที่ตายเนี่ยนะครับญาติพี่น้องของเขาก็ต้องรับผลกรรมผลของความตายนั้นด้วยต้องเป็นมลทินถูกหมิ่นประมาทถูกดูถูกดูแคลนเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวของเขาได้เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติอย่างรุนแรงอย่างอเนจอนาถแบบนั้นซึ่งเป็นความเชื่อของคนยิวในสมัยนั้นผมเชื่อว่าเราทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินถูกไหมครับว่าบางคนที่ อาจจะประสบอุบัติเหตุหรืออาจจะตายในเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดคาดฝันอย่างเช่น ขับรถไปอยู่ดีๆก็มีหินตกมาใส่แล้วก็ตายโดยไม่รู้ตัวไม่ได้สั่งเสียกันหรือบางทีก็เกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นกับครอบครัวกับสมาชิกในครัวเรือนกับคนคนนั้นที่อาจจะเป็นคนดีมากเลยแต่ปรากฏว่าเขาก็ต้องพบกับเหตุร้ายต่างๆนั้นผู้คนก็จะมองด้วยความคิดในใจทันทีเลยว่าเอ๊ะสงสัยคนนี้ไปทำอะไรไม่ดีไม่งามเอาไว้อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปที่เขาต้องได้รับเป็นผลจากสิ่งที่เขาทำอะไรไม่ดีเอาไว้จากอดีตและตามมาทำให้ชีวิตของเขาต้องรับผลแบบนี้ ซึ่งก็เป็นความคิดของคนเราพวกเราทั้งหลายที่เป็นคนไทยก็จะมีความคิดในแนวนี้ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดอะไรรุนแรงขึ้นอ๋อเป็นกรรมของมันเองหรือบางทีก็บอกว่าไม่เป็นไรฟาดเคราะห์กันไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นมาเองไม่เป็นไรนะผ่านพ้นไปแล้วเคราะห์กรรมมันผ่านไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งสิ่งดีก็จะตามมาอะไรทำนองนี้มันเป็นความเชื่อพื้นฐานความเชื่อของผู้คนในแถบเอเชียของเราในแถบบ้านเราเมืองเราก็จะคิดกันอย่างนี้และเป็นความคิดเดียวกันลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับคนยิวด้วยว่าถ้าคนที่ถูกฆ่าตายแบบนั้นเหมือนในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับซึ่งเหตุร้ายได้เกิดขึ้นกับชาวกาลิลีที่รักพระเจ้านะครับที่ถวายเครื่องบูชาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งปีลาตนั้นได้สังหารพวกเขาและก็เอาเลือดของพวกเขานั้นมาปนมาผสมคลุกเคล้ากับเครื่องบูชาของพวกเขาเป็นการทำให้ชีวิตนั้นตายแล้วยังไม่สงบต้องถูกเลือดมาผสมกับเครื่องบูชาที่ตนเอาไปบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าอีกนะครับซึ่งคนที่มองนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติแสดงว่าคนเหล่านี้อาจจะทำบาปรุนแรงมากขนาดมาถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังถูกฆ่าตายดังนั้นพวกที่รอดพวกที่ไม่ถูกฆ่าตายแบบนั้นก็อาจจะดูหมิ่นและอาจจะมองในใจว่าสมแล้วเพราะว่ามันทำบาปเพราะว่ามันทำความผิดจึงต้องมาตายแบบนี้แต่พระเยซูบอกว่าไม่ใช่ เรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความบาปใดๆทั้งสิ้นแต่คนที่จะพินาศมากกว่านั้นเกิดขึ้นเหมือนกันว่าถ้าคนที่ยังไม่ตายคนที่ไม่พบกับเหตุการณ์แบบนั้นถ้าเขาดำเนินชีวิตโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงความประพฤติไม่กลับใจเสียใหม่เขาก็จะต้องพินาศเหมือนกันซึ่งพระเยซูได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ให้กับพวกเขาฟังผมเชื่อว่าคนกาลิลีก็คงจะเข้าใจหรืออาจจะตกใจนะครับว่าทำไมพระเยซูสอนอย่างนั้นเขาหวังว่าพระเยซูจะ เห็นดีเห็นงามไปกับธรรมเนียมความคิด ที่พวกเขาได้มีในลักษณะแบบนั้นว่าคนที่ตายแบบนั้นเป็นเพราะว่าบาปของเขาทำให้เขาตายแต่คนที่ไม่ตายหรือไม่พบกับเหตุร้ายอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าแต่เรากลับเห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นตอบเขาพูดกับเขาไปอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงการกลับใจใหม่ถ้าไม่กลับใจใหม่จริงๆเขาจะต้องพินาศแน่ๆซึ่งคนเหล่านั้นก็คงจะผิดหวังนะครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือมีคน18คนที่กำลังทำงานอยู่ที่หอรบซีโลอัมนั้นได้ตายเพราะว่าถูกหอรบนั้นพังทับนะครับซึ่งการตายแบบนี้นะครับก็เป็นการตายที่ผิดธรรมชาติเป็นการตายในสภาพที่ไม่ดีไม่งาม แน่นอนนะครับในมุมมองในความเชื่อเบื้องหลังความเชื่อของคนยิวก็มองกันเลยนะครับตัดสินได้เลยว่าที่กลุ่มคนเหล่านี้ต้องมาตายแบบนั้นเพราะว่าเขามีบาปทำบาปหนามีบาปหนักกว่าคนอื่นๆจึงต้องมาตายอย่างอเนจอนาถ คนที่ยังเหลืออยู่ที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มที่ยังไม่ตายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นแม้จะดำเนินชีวิตเสเพลดำเนินชีวิตไม่ได้ใส่ใจในพระเจ้าที่ยังไม่ตายก็แสดงว่ามีบาปน้อยกว่าคนเหล่านั้นที่ตายไปแล้วนะครับดังนั้นพระเยซูจึงได้ตักเตือนเขาเอาไว้ว่าถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกันคุณผู้ฟังครับพระเยซูไม่ได้พูดถึงการตายฝ่ายเนื้อหนังการตายฝ่ายร่างกายเหมือนกับที่พวกเขาพูดคุยกันเลยนะครับ พระเยซูกล่าวว่าถ้าผู้ใดกลับใจใหม่คือกลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้นผู้นั้นจะได้รับความรอดนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครบาปหนาบาปน้อยทำบาปหรือมีมลทินมากกว่ากันแต่อย่างใด พระองค์บอกว่าถ้าเขาไม่ได้กลับใจใหม่มาเชื่อพระเยซูคริสต์นั้นเขาก็จะต้องพินาศตลอดไปเป็นนิจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและตกอยู่ในความบาป ถ้าเราไม่สามารถถอนตัวออกมาจากความบาปได้ เราก็ไม่ได้รับความรอด คนทั้งหลายที่ไปหาศาสนาไปหาความเชื่อการประพฤติปฏิบัติดิ้นรนในการที่จะทำตัวให้บริสุทธิ์โดยวิธีการต่างๆเขาก็ไปดิ้นรนเพื่อที่จะแสวงหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของความผิดความบาปที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือช่วยเหลือตัวเขาเองได้แต่เขาได้หันไปเลือกในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องเขาหลงทางนะครับแต่ว่าผู้ที่มาหาพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้ากลับใจมาเชื่อในพระเยซูเขาก็จะได้รับความรอดเพราะพระเยซูตรัสว่าพระองค์จะทรงรับแบกความบาปนั้นแทนเราเพียงแค่เราสารภาพความผิดบาปนั้นต่อพระองค์เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาความบาปนั้นพระเยซูไม่ได้พูดถึงเรื่องการตายแบบอเนจอนาถการตายแบบน่าสมเพชแต่อย่างใดเพราะว่าไม่ว่าใครจะร่ำรวยล้นฟ้าใครจะเป็นคนดีคนชั่วคนเลวอย่างไรไม่ว่าใครจะเป็นคนระดับไหนทุกคนก็ต้องตายฝ่ายเนื้อหนังเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องราวของฝ่ายจิตวิญญาณคือชีวิตหลังจากที่ตายไปแล้วต่างหากถ้าไม่มาเชื่อในพระเยซูก็จะต้องพบกับความพินาศซึ่งพระเยซูกำลังสอนแล้วก็ตักเตือนเขาทั้งหลายให้หันมาหาพระเยซูเพราะว่าพวกเขายึดถือและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติและกฎระเบียบต่างๆที่เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่พวกเขายึดถือตามธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อๆกันมานะครับ และอีกเรื่องหนึ่งในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ ได้เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์คนหนึ่งมีต้นมะเดื่อต้นหนึ่งปลูกไว้ในสวนองุ่นของตน ถ้าเราดูจากเรื่องนี้นะครับคุณผู้ฟังในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนั้นคำว่าสวนองุ่นหมายถึงคนอิสราเอลนะครับตามพระธรรมอิสยาห์บทที่5นั้น และต้นมะเดื่อก็หมายถึงกรุงเยรูซาเล็มนะครับและผู้ที่เป็นเจ้าของสวนองุ่นนั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ดูแลรักษาสวนนั้น ในพระคัมภีร์กล่าวว่า เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้ได้3 ปีแล้วแต่ไม่พบ จงโค่นมันเสีย จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม พระเจ้าได้ทรงโปรดให้โอกาสเขาที่จะกลับใจเสียใหม่มารับเชื่อในพระเยซูมาต้อนรับพระเยซูให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาเพื่อเขาจะได้รับความรอดพ้นจากความพินาศและเกิดผลในการสำแดงความรักของพระเจ้า โดยการที่พระเจ้าได้ทรงให้ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมามาประกาศเรียกร้องเพื่อให้เยรูซาเล็มกลับใจเสียใหม่ แต่การประกาศของยอห์นทั้ง3 ปีที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นไม่เกิดผลดีอะไรเลยต่อผู้คนที่รับฟังนั้น ดังนั้นพระเจ้าจึงสั่งพระเยซูให้ทำลายกรุงเยรูซาเล็ม แต่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเอาจริงเอาจังด้วยความห่วงใยว่า นายเจ้าข้า ขอเอาไว้ปีนี้อีก ให้ข้าพเจ้าพรวนดินเอาปุ๋ยใส่ แล้วถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีอยู่ ถ้าไม่เกิดผล ภายหลังท่านจงโค่นมันเสีย คุณผู้ฟังครับคำอธิษฐานนี้เหมือนกับคำอธิษฐานของอับราฮัมใช่ไหมครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเราคงจำได้ในตอนที่อับราฮัมนั้นได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าที่จะเว้นโทษไม่ให้ทำลายเมืองโสโดมและโกโมราที่หลานชายของท่านคือโลทอาศัยอยู่นั้นเมื่อทูตของพระเจ้าได้ผ่านมาแวะมาที่บ้านของท่านบอกว่าจะไปทำลายเมืองโสโดมและโกโมราแต่อับราฮัมได้ทูลขอพระเจ้าที่จะเว้นโทษของเมืองนั้นนะครับเราคงจำเรื่องราวนี้ได้นะครับ ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็เป็นเช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็ได้วิงวอนขอพระเจ้าที่จะละเว้นโทษของเยรูซาเล็มเอาไว้ ซึ่งพระองค์ได้ทรงรับแบกความผิดบาปของกรุงเยรูซาเล็มด้วยการถูกตรึงที่กางเขนจนสิ้นพระชนเพื่อเป็นค่าไถ่บาปของเขาแล้วซึ่งพวกเขาได้ปฏิเสธและไม่ยอมรับการไถ่บาปของพระเยซูในที่สุดแล้วจากประวัติศาสตร์เราก็ทราบว่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ถูกตรึงและสิ้นพระชนที่บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายและเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์กลับไปแล้วเวลาผ่านไปในคริสตศักราชที่70นะครับกรุงเยรูซาเล็มก็ถูกทำลายจนป่นปี้จนหมดสิ้นเป็นไปตามที่พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ว่าขอเวลาที่จะใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วรอเวลาดูว่าปีหน้ามันจะเกิดผลไหมถ้ามันเกิดผลก็ดีไปแต่ถ้าไม่เกิดผล ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนคือองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จงทำลายโค่นมันทิ้งเสียเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่อธิบายสรุปพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ใจความสำคัญของพระคำตอนนี้อยู่ที่ข้อ 3 และข้อ 5 นะครับ คือเราจะต้องกลับใจใหม่และหันกลับไปหาพระเจ้าโดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ ให้เรามองว่าพระเจ้าทรงเป็นคนสวนมืออาชีพดังเช่นที่พระองค์ทรงเป็นในพระคัมภีร์หลายต่อหลายตอนนะครับ และในข้อที่ 6 ถึงข้อ 9 นี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกล่าวว่าพระองค์ทรงดูแลสวนองุ่นของพระองค์โดยตกลงว่าจะให้เวลาแก่ต้นมะเดื่อของพระองค์อีกปีหนึ่งเพื่อจะดูว่าต้นมะเดื่อต้นนี้จะตอบสนองต่อความรักและการเอาใจใส่ดูแลที่มีการเพิ่มเติมลงไปหรือไม่โดยการพรวนดินโดยการใส่ปุ๋ยตามพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้นั้น หากต้นมะเดื่อนั้นไม่ตอบสนองก็จะถูกโค่นทิ้งไป คุณผู้ฟังครับโลกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหมือนต้นมะเดื่อต้นนี้ ซึ่งเราก็เห็นใช่ไหมครับในพระคำของพระเจ้าว่าต้นมะเดื่อต้นนี้หรือโลกที่กล่าวถึงนั้นไม่ได้เลือกในการที่จะตอบสนองและเติบโตเกิดผลด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยการทรงนำของพระเจ้าแต่พวกเขาเลือกในทางที่จะพินาศนั่นเองนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสอย่างชัดเจนในข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 5 ว่าผู้คนไม่ได้มาถึงความพินาศหรือตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเพียงเพราะว่าพวกเขาเป็นคนดูเหมือนว่าทำบาปหรือแย่กว่าคนอื่น แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับไม่มีการแยกประเภทของความบาปเอาไว้แต่อย่างใด ไม่ได้แยกว่าใครบาปหนักบาปหนาบาปมากบาปน้อยกว่ากันแต่อย่างใด เพราะว่าทุกคนล้วนแต่เป็นคนผิดคนบาปและทุกคนต้องการพระเจ้าจะต้องมีพระเจ้า พระเจ้าทรงพระเมตตาทรงประทานโอกาสให้แก่ต้นมะเดื่อของพระองค์อีกปีหนึ่งเพื่อที่จะให้ต้นมะเดื่อนั้นตอบสนองต่อความเอาใจใส่การดูแลของพระองค์ แต่ในพระคำของพระเจ้าเราก็เห็นว่าพวกเขาปฏิเสธการให้โอกาสของพระองค์ไม่ตอบสนองต่อการดูแลเอาใจใส่จากพระองค์เลยแม้แต่น้อยดังนั้นพวกเขาจึงต้องถูกทำลายถูกโค่นทิ้งเหมือนต้นมะเดื่อนั้นที่ไม่เกิดผลนะครับดังนั้นจึงอยากจะให้บทเรียนในวันนี้เป็นบทเรียนที่สะท้อนมาถึงชีวิตของเรานะครับว่าให้เราตอบสนองต่อโอกาสที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้เราในทันทีทันใด อย่ารีรออย่ารั้งรอหรือว่าอย่ามีเงื่อนไขอะไรมากมายตอบสนองต่อความรักพระเมตตาคุณที่พระองค์ประทานให้แก่เรานะครับอย่ารอช้าเพื่อเราจะได้มีโอกาสกลับใจใหม่ได้รับความรอดพ้นจากความพินาศที่จะมาถึงถ้าหากว่าเรารอช้าเกินไปทุกสิ่งอาจจะสายเกินไปก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
หลงไปทำไม จะมีใครเหมือนพ่อของเรา ยามทุกข์พระองค์บรรเทาปลอบเราให้หายเศร้าใจ ยามที่ลูกท้อพระองค์นอนั้นคอยห่วงใย ชอกช้ำแค่ไหน อยู่ไกลไม่เคยห่างเหิน ในบางครั้งคราวโดนใครเขาทำให้ผิดหวัง มันแสนอ้างว้างหมดสิ้นหนทางจะเดิน ปัญหารุมเร้าตัวเราช้ำใจเหลือเกิน ผู้คนมางเมิน เผชิญความช้ำ เดียวดาย รู้เถิดหนอ พระยังรอเราอยู่ องค์พระเยซูเฝ้าดูเราไม่ห่างไกล ยามลูกพลาดพลั้ง พ่อเรานั้นยังอภัย กลับเถิดกลับใจ กลับคืนมาหา พระองค์ หลงไปทำไม จะมีใครที่ใดกันเล่า เหมือนพ่อของเราความรักยาวนานมั่นคง อย่าได้หวั่นไหว ให้ใจเรานั้นซื่อตรง กลับเถิดอย่าหลง พระองค์รอเราคืนมา รู้เถิดหนอพระยังรอเราอยู่ องค์พระเยซูเฝ้าดูเราไม่ห่างไกล ยามลูกพลาดพลั้ง พ่อเรานั้นยังอภัย กลับเถิดกลับใจ กลับคืนมาหา พระองค์ ลงไปทำไม จะมีใครที่ใดกันเล่า เหมือนพ่อของเราความรักยาวนานมั่นคง อย่าได้หวั่นไหว ให้ใจเรานั้นซื่อตรง กลับเถิดอย่าหลง พระองค์รอเราคืนมา